ทางลงเราไม่ต้องใช้คันเร่งก็ได้มันเป็นเนินให้มันไหลไปตามเนิน เดี๋ยว อู้แรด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  เตี๋ยวเรือกินเตี๋ยวกันไหม
เออ เดี๋ยวเสียไอ้กี่ชั่วโมงรถอะ
อู้ดูแรดไหมดูแรดไหมอู้มีมาลายด้วย
อ๋อมีซีบ้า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 
อู้ อู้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 ไป ค่อยๆปล่อยไหลไป
ไปขับรถวนดูก่อนไหมเพราะว่าเราเมื่อกี้เราก็ เดินลัดไป มันอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยๆขี่แล้วลูก
ค่อยๆปล่อยไหลไป
อ๋อรถอย่างนี้เขาก็จอดให้ลงด้วยนะ
จอดทุกป้ายแล้วตรงเนี้ย
เออ อ๋อจอดทุกป้าย
นี่แหละ นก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 อู้อู้อู้
พี่น่า นกอะไรฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้โอ้นั่นไงเห็นแล้วฟลามิงโก้
อู้ เดี๋ยว
อุ้ยจำเลยพี่เน่าแต่พี่เน่าลูกเห็นฟลามิงโก้ไหม
อู้เยอะมากเหมือนถ้ามันยืนเฉยๆเหมือนหุ่นเลย
เออฟลามิงโก้
เหมือนรูปปั้นเลยถ้ามันยืนเฉยๆ อันนี้อะไรแรดแรดครับแรด rhino rhino
ไป
rhino rhino baby ค่อยๆแตะไป อย่าเหยียบปืดมันพุ่งเลย
นี่ไงที่เรามาอยู่ดีแล้วเมื่อกี้ไง
ใช่ตอนนี้เราผ่านแล้วเรา
เราต้องเมื่อกี้เราไม่ได้แบบ อะไรนะ
ตอนนี้อยู่สถานีแอฟริกานะครับ
สถานีแอฟริกาค่ะ อันนี้ไป หมีเหรอหมีควาย
อันนี้หมี นี่หมี
เราไปก่อนใช่ไหม พี่เน่าอย่าซิ่งมากนะลูก ไปพี่เน่า โอ้ย เฮ้ยพี่เน่าขับซิ่งมากเลย
พอเราเห็นเนินปุ๊บเราก็ปล่อยคันเร่ง
เออ
แล้วก็แตะเบรกไว้ เอาตีนไว้ที่เบรกรอไว้ ย้ายมาไว้ที่เบรกเผื่อมีอะไรเราจะได้เบรกย้าย ตีนทัน ค่อยแตะ
ต่อไปจะได้ขับรถให้แม่นั่ง
เว้นระยะห่างไว้อย่าไปใกล้เขามากเนี่ยสักประมาณนี้เราก็ค่อยๆเบรกแหละพอเราเห็นเนินข้างหน้าเราก็ค่อยแตะไว้
อืม โอเค
ค่อยๆแตะเบรก
เมื่อกี้เรามาตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อหมูเด้งข้างล่างไงหมูเด้งอยู่นู่น
อย่าไปใกล้เขามากระยะ
ตรงนี้อะไรอ่ะ
รักษาระยะ
นกแก้วตรงนี้นกแก้วนะคะ นี่ไงนกแก้วเห็นปะแต่ไม่มีใครแวะหานกแก้วเลย นก
พอเรารู้ว่าเขาจะจอดเราออกขวาไปเลย
แก้ว ขวาเราอันนี้นกอะไร
ทีนี้พอเราเห็นเราก็ย้ายจากเบรกมาใส่คันเร่ง
นกเงือก นกไม่ใช่นกเงือกนกเงือกเอ้ยนกเงือกอ๋ออันนี้นกเงือก โอ้หนูอันนี้นกเงือก โอ้ซิ่งมากเลยอ่ะ
พอคนเยอะๆก็ ค่อยๆตรงนี้เนินแล้วก็ เอาตีนย้ายมอที่เบรก พอโล่งๆแล้วก็ เหยียบไปคนนี้เบรกแล้ว ค่อยตามไป
อันนี้เราไปไหนกันคะ อันนี้เขากำลังสร้างอะไร อันนี้อะไรอ่ะ
ชอบลงแบบ
อันนี้เป็นโซนของอะไร
ต้องไปไหน
มีเข้าสู่
ซ้ายค่ะ ไปซ้าย ไปซ้ายครับโซเฟอร์ โซเฟอร์คนนั้นแล้ว อันนี้ไปที่ไหนนะ สวนแสดงอะไรอ่ะ ลิงเหรอ ข้างสมเสร็จ อันนี้ยังไม่เสร็จ
ไม่มีช้างไหม
ช้างมี
นี่ไงไงข้างหน้าไง
เอเลเฟน
ช้างกระทิงวัวแดงไปทางนู้น
อันนี้จะไปโซนสีชมพูแล้ว
โซนสีชมพูคืออะไรอ่ะ
นี่โซนสีเขียวเราจบแล้วเดี๋ยวเราดูร้านเล่นเลย
ดูไหม
ดูว่าดูช้างว่า
กัปตันดูช้างไหม
เขาถึงเวลาแสดงแล้ว
ดูกี่โมง ไปก่อนไปก่อน
ช้างว่ายน้ำ บ่าย 2:30
นี่ไงบ่าย 2:30พอดีป่ะ
ตอนนี้กี่เท่าไหร่ ตอนนี้กี่โมง